แซบได้อีกแม่ธัญญ่าเผยถ้าอิงอิงปล่อยท้องเพื่อจะจับเป๊กจะทำยังไง รายการถามสุดซอยโดยมีเอิร์กพรหมพรเปิดใจสัมภาษณ์ธัญญ่าธัญญาเรศกรณีนักศึกษาสาวส่งข้อความหาน้องลียาจนฉายาเมียหลวงลวงสังหารกลับมากระหึ่มโดยระหว่างสัมภาษณ์เอิร์กพรหมพรได้ถามว่าเคยอยากลุกไปตบผู้หญิงพวกนี้บ้างไหมธัญญาก็หัวเราะและก็บอกว่าตั้งแต่สมัยก่อนแล้วที่มีปัญหาธัญญาไม่เคยทำร้ายผู้หญิงนะแต่ธัญญากระโดดถีบตีพี่เป๊กซึ่งมานั่งคิดว่าตอนนั้นอะไรจะใจร้อนขนาดนั้นแต่เป็นอารมณ์ที่โมโหเราควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ตอนนี้เรามีสติมากขึ้นไม่ทะเลาะกับพี่เป๊กเหมือนเมื่อก่อนเอิร์กพรหมพรได้ถามต่อทันใดว่าถ้าเด็กคนนี้ตัดสินใจปล่อยท้องมีลูกกับพี่เป๊กจะรับมือยังไงธัญญาก็ได้แต่ยิ้มกลุ้มกลิ่มพร้อมกับบอกว่าเขาทำไม่ได้ค่ะเพราะพี่เป๊กทำหมันแล้วเคยมีเรื่องทะเลาะกันตอนเราหึงหวงเรื่องผู้หญิงเราก็โกรธมากงอนจะเลิกซึ่งเราห่างจากเขา3 เดือนไม่ติดต่อเอาแค่ลูกไปส่งและไปรับลูกไม่เจอเลยตอนที่เขามาง้อก็ง้อด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเราก็บอกว่าต้องทำหมันเราถึงจะดีด้วยถามว่าพี่เป๊กยอมไหมยอมค่ะเราไปเฝ้าอยู่หน้าห้องคุณพ่อพี่เป๊กเขาสอนมาตลอดว่าให้มีลูกกับเมียเดียวไม่ให้มีลูกหลายเมียเพราะเด็กจะมีปัญหาทะเลาะกันในอนาคตเขาก็สอนไว้และคุณพ่อก็เห็นด้วยกับเรื่องที่เขาไปทำหมัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ